กลัวผี กลัวผีมากๆที่จะแบบตามมากับรถมือสองอ่ะ
การันตีเลยถ้าเกิดคุณอัดคลิปวิดีโอเจอผีในรถได้คืนทันที
เรียกสุดหล่อมาหน่อย
สวัสดีครับนนท์อาชิระหมอลำไอดอลครับ
นี่
เสียงแชทอ้ายไว้สายหรือจำชื่อบ่ได้แล้วบ่
นี
ครับ
นี่
วันนี้จะมาฟรีดาวน์ที่ที่นี่ครับเครดิตดีครับเครดิตดี
นะฮะ
สาม เอ ครับ
เขารู้ด้วยนะว่าฟรีดาวได้เนี่ยต้องเครดิตดีเท่านั้นนะ
เออ จริงเหรอ
เออเดี๋ยวบางคนจะมองว่า
ไม่มีสิทธิพิเศษเหรอครับ
มีดิโอ้โหต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้ววันนี้เลือกหนึ่งคันเดี๋ยวให้เหมือนผ่อนสองคัน
เออ
ฮะฮะ ทำไมบอกว่างั้นครับ
สิทธิพิเศษไงสิทธิพิเศษไงสิทธิพิเศษไง
<laughs>
ไม่ไม่มีใครกล้าให้
ความคิดผมเนาะผมไม่เคยมารู้จักแบบเต็นท์รถมือสองแบบนี้แต่
อ่ะ
อ่า
อ่า
ว่าผมจะกลัวอย่างหนึ่ง
คือ
ในเต็นท์รถมือสองคือกลัวว่าจะเป็นรถที่เคยชนหนักๆมาก่อน
อ่า
อ่า
แล้วก็เป็นรถที่
จมน้ำ
จมน้ำ
อ่า
อ่า
ไฟไหม้ต่างๆคือผมกลัวมาก
พลิกคว่ำไฟไหม้อ่า อ่า
อ่า
แล้วก็กลัวผี
อ่า
กลัวผีมากๆที่จะแบบตามมากับรถมือสองอ่ะ
อ่า
ใช่แต่ว่าได้ยินข่าวว่าที่นี่ก็ไม่มีแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่มีเอางี้การันตีเลยถ้าเกิดคุณอัดคลิปวิดีโอเจอผีในรถได้คืนทันที
อ่า
โอ้โห เกินเกินห้าเท่าเลยกันนะ
เออ ใช่คืนให้เลย
มันไม่มี
ถูกป่ะ
ไม่มี
เอาเอาเอางี้ดีกว่านะผมเคยอยู่ตอนสต็อกใหญ่สุดนะห้าร้อยคันนะกลับบ้านห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันอยู่คนสุดท้ายทุกวัน
เออ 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 ไม่เคยเจอ
ก็ไม่เหลือเดี๋ยวครับก็ไม่เหลือเดี๋ยวครับก็ไม่เหลือเดี๋ยวครับยอกยอกไม่มีนะไม่มีไม่มีงั้นก็คงลาออกนานหยุดทำวงการนี้นานแล้ว
เออ ไม่มีครับ การันตีได้ อืม เออ